โรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากป่าช้าเก่าแก่ มีเรื่องเล่าลือกันถึงห้องน้ำห้องสุดท้ายของอาคารเรียนเก่าที่ไม่มีใครกล้าใช้ มันเป็นห้องน้ำที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี ไม่มีใครจำได้ว่าทำไมถึงถูกปิด แต่ตำนานเล่าขานกันว่า มีวิญญาณของเด็กชายสิงสถิตอยู่ภายใน เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อนานมาแล้ว เมื่อมีเด็กชายคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันในโรงเรียน และสถานที่ที่พบร่างของเขาคือ ห้องน้ำห้องสุดท้ายนั่นเอง สาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนา บ้างก็ว่าเป็นอุบัติเหตุ บ้างก็ว่าเป็นเรื่องฆาตกรรม แต่ที่แน่ ๆ คือ หลังจากเหตุการณ์นั้น ห้องน้ำห้องนี้ก็ถูกปิดตาย และไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปอีกเลย ในบรรดานักเรียนทั้งหมด มีเพียงกลุ่มเพื่อนซี้สี่คนได้แก่ เต้ หัวโจกจอมซน แพรว สาวน้อยขี้กลัว แบงค์หนุ่มไอทีจอมเฉลียวฉลาด และมิ้น ผู้รักการพิสูจน์เรื่องลี้ลับ พวกเขามักจะรวมตัวกันเพื่อท้าทายเรื่องเหนือธรรมชาติที่เล่าลือกันในโรงเรียน คืนหนึ่ง หลังจากกิจกรรมโรงเรียนเลิกดึก พวกเขานัดกันไปพิสูจน์เรื่องห้องน้ำผีสิง มิ้นเป็นคนแรกที่เสนอความคิดนี้ เธอมั่นใจว่าเรื่องเล่าทั้งหมดเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อสร้างความตื่นเต้น ไม่มีหรอกน่าผีอะไรนั่นน่ะ พวกแกก็แค่คิดมากไปเอง มิ้นพูด พลางจุดไฟฉาย ส่องไปที่ประตูห้องน้ำเก่าๆ ที่ถูกโซ่คล้องล็อกเอาไว้ เต้ไม่รอช้า เขาหยิบค้อนที่เตรียมมา ทุบโซ่จนขาดสะบั้น ประตูไม้เก่าๆส่งเสียงเอียดอาดน่าขนลุกเมื่อถูกเปิดออก กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นสาบปะทะเข้ากับจมูกของทุกคน ความมืดมิดในภายในทำให้พวกเขามองไม่เห็นอะไรเลย ใครจะเข้าไปก่อน แพรวถามเสียงสั่น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันเอง แบงค์ตอบ เขาเปิดไฟฉายบนโทรศัพท์มือถือส่องเข้าไปในห้องน้ำ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทุกคนถึงกับผงะ ผนังห้องน้ำเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนเป็นตัวอักษรภาษาไทยโบราณที่อ่านไม่ออก อ่างล้างหน้ามีคราบสนิมเกรอะกรัง และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ กระจกบานใหญ่ที่แตกร้าวเป็นรูปคล้ายใบหน้าคน จู่ๆ ไฟฉายในมือของแบงก์ก็กระพริบถี่ขึ้น ก่อนจะดับลง ความมืดเข้าปกคลุมรอบตัวพวกเขาในทันที เสียงน้ำหยดดังแมะแบะจากก๊อกน้ำที่ไม่ได้ใช้งานมานานนับ10 ปี และที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ เสียงกระซิบแผ่วๆ ที่ดังขึ้นมาจากมุมห้อง มาเล่นด้วยกันสิ แพรวกรีดร้องสุดเสียง เต้รีบดึงแขนเพื่อนๆให้วิ่งหนี แต่ประตูกลับถูกปิดลงอย่างแรงจากด้านใน พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ ดังขึ้นมาจากภายในห้องน้ำ เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเด็กชายตัวเล็กๆ แบงค์พยายามเปิดประตู แต่เหมือนมีแรงบางอย่างจากข้างในคอยดันเอาไว้ มิ้นพยายามใช้ไฟฉายส่องไปที่กระจกบานนั้นอีกครั้ง คราวนี้ ภาพที่สะท้อนในกระจกไม่ใช่ใบหน้าของเธอ แต่เป็นใบหน้าซีดเผือดของเด็กชายคนหนึ่ง ดวงตาของเขาว่างเปล่า ไร้แววชีวิต และเขากำลังยิ้ม ยิ้มอย่างน่าขนลุก เสียงสู้ที่ขาดสะบั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันกำลังรัดแน่นที่คอของเต้ เต้ดิ้นรนทุรนทุราย พยายามแกะโซ่ออกจากคอ แพรวกับแบงค์พยายามช่วยแต่ก็ไม่เป็นผล ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ มิ้นตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงหัวเราะของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับอยู่ใกล้ๆตัวพวกเขา ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง พวกเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ มาอยู่เป็นเพื่อนฉันสิ มาเล่นด้วยกันตลอดไป เสียงนั้นกระซิบข้างหูของมิ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง เช้าวันรุ่งขึ้น นักการภารโรงพบร่างของเด็กทั้งสี่ นอนหมดสติอยู่หน้าห้องน้ำห้องสุดท้าย ประตูห้องน้ำยังคงปิดล็อกด้วยโซ่เส้นเดิม และคราวนี้ไม่มีใครที่จะกล้าแตะต้องมันอีกเลย ตำนานของห้องน้ำห้องสุดท้ายกับวิญญาณเด็กชาย ยังคงเล่าขานกันต่อมาในโรงเรียนนั้น เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเสมอ